ที่ตรงไหนก็ไม่รู้ ที่กลายเป็นคนแสนดี เป็นคนดี แล้วมันไม่มีใครอยากจะเลว อยากเลวให้มันรู้ไปเพื่อมีใครสักคนต้องการก็พอ พอมาถึงจังหวะหนึ่งของชีวิตในการที่เรารู้สึกว่าเราเป็นคนดี เป็นคนถูกขนบธรรมเนียม และเราไม่ได้เหี้ยอะไร เรารู้สึกว่าเป็นคนดีไม่เห็นได้อะไรตอบแทนเลย ไม่เห็นใครรักเลย เราก็จะรู้สึกว่างั้นกูเป็นคนเหี้ยแม่งไปเลยดีกว่า ง่ายกว่ากันเยอะ คนชอบคนเหี้ยเยอะแยะ เป็นคนดีไปเพื่ออะไร มันเจ็บหัวใจ มันปวดร้าว เป็นเหมือนกันไหมคะ ฉันบอกเลยว่าฉันก็เคยเป็นคนแบบนี้เหมือนกัน ฉันรู้สึกว่าก็เก๋ดีเป็นคนเหี้ย <laughs> แต่ว่าเป็นคนเหี้ยมันจะสนุกจริงๆหรือไม่ มันเป็น ความสุขจริงๆหรอ อันนี้ต้องถามตัวเองนะคะ เพราะฉันเนี่ยได้ยินหลายคนพูดเกี่ยวกับเรื่องนี้มาเยอะมากว่า เป็นคนดีแล้วมันไม่ได้อะไร เป็นคนดีมันไม่มีใครรัก เราจะเป็นคนดีไปเพื่ออะไร เป็นประมาณแบบกระแทกกระทันหัวใจ เป็น feel ตัดพ้อ เป็น feel แบบมันช้ำ บางทีอ่ะ การที่เราคิดว่าเราเป็นคนดีแล้วเนี่ย เราทำดีแล้วเนี่ย สิ่งที่ทำอ่ะอาจจะไม่ใช่เป็นสิ่งที่ดีก็ได้ แต่เราคิดไปเอง เราคิดไปเองว่าสิ่งนี้คือสิ่งที่ดี หรือเปล่า อีกอย่างหนึ่งนะคะ ฉันบอกเลยนะคะว่าการเป็น nice person nice guy nice girl เป็นคนดีดีแบบเนี้ย มันเป็นเส้นขั้นที่บางมากๆ บางจนเรากลายเป็นคนโง่ บางจนซะแบบยอมทำให้เขาทุกอย่าง เป็นคนที่ please คนอื่นไปหมด กลัวเขาจะไม่รัก ทำและทุ่มเทสุดท้ายมาเหงาหงอยเองนะ เพราะไม่มีใครเห็นค่า นี่คือ nice และ nice ไม่ใช่คำที่รวด หลายคนก็จะบอกว่าอยากเป็น nice อยากเป็นคน nice ให้เป็นคน kind kind คือเป็นคนจิตใจดีมีเมตตา มันแตกต่างกันระหว่าง kind กับ nice อะไร feel เนี่ย นะคะ ให้คุณสำเนียกตนนะคะว่า คุณจะเป็นคนที่จิตใจดี มีเมตตากับคนได้ แต่การเป็นคน nice แปลว่าเราต้องผ่อนปลนความเป็นตัวเองบางอย่าง ต้องทำเพื่อเขา ต้องอะไรอย่างเงี้ย คืออันเนี้ยหาทำด้วยตัวเองทั้งนั้น นะคะ ไม่มีใครเขามาบังคับคุณให้คุณเป็นค่ะ คุณอาจจะแค่ต้องการการยอมรับ จากใครหรือเปล่า คุณเลยเป็นคน nice และก็บอกว่าเป็นคนดีแล้วไม่ได้ดี ก็เพราะสิ่งที่ทำอยู่ไม่ใช่สิ่งที่ดีหรือเปล่า <laughs> อันนี้พี่ปอนยาขับเส้นบอกมามันเป็นมีมซึ่งอีดอกมันจริงอะเรามโนไปเองว่าสิ่งที่เราทำคือสิ่งที่ดีแล้วทุกคนจะต้องเห็นแล้วทุกคนจะต้องตอบแทนมันในเรื่องจริงในชีวิตจริงมันเป็นไปได้ไหม ต้องถามนะคะ และฉันก็เอาเรื่องนี้เนี่ยไปหาข้อมูลมานะคะของโอโชที่ฉันชอบอ่านหนังสือของเขานะคะโอโชเนี่ยเขามีมุมมองของความดีและความชั่วนะคะว่าเป็นเพียงแนวคิดที่ถูกสร้างขึ้นว้ายนะคะแทนที่จะคิดว่าทำดีแล้วควรได้ดีโอโชนะคะให้เราตระหนักรู้กับปัจจุบันขณะค่ะเพราะการกระทำที่ออกมาจากจิตที่มีสติไม่ใช่เพราะหวังผลลัพธ์จะนำไปสู่ความอิสระ นี้ค่ะโกโก้หากคุณทำดีเพราะหวังจะได้ผลดีนั่นหมายความว่าคุณไม่ได้ทำดีจากหัวใจแต่ทำเพื่อแลกเปลี่ยนบางสิ่ง โอโชนะคะเขามองว่าการทำดีที่แท้จริงเนี่ย ควรเป็นสิ่งที่เกิดขึ้นเองจากความเข้าใจไม่ใช่จากเงื่อนไขทางศีลธรรมของสังคม และไอ้ที่บอกว่าเป็นคนดีเป็นคนดีเป็นคนดีเนี่ยในสังคมที่เขาบอกกันเนี่ยที่ทำกันเนี่ย จริงๆอะทำจากใจจริงหรือเปล่า เข้าใจจริงๆหรือเปล่าถึงทำ อันนี้ดีมากๆนะคะบางคนคิดว่าทำดีแต่จริงๆแล้วคิดไปเอง นะคะเขาบอกว่าโลกไม่ได้ยุติธรรม และโลกไม่จำเป็นต้องยุติธรรมนี่แหละพวกค้นหาความยุติธรรม ฉันบอกเลย <laughs> ว่าคุณอาจจะต้อง เจ็บปวดกับคำพูดนี้ของโอโช นะคะคุณจะต้องแบบ trigger มากมันต้องยุติธรรมสิคะโลกใบนี้เนี่ยนะคะยอมรับค่ะว่าความอยุติธรรมเนี่ยเป็นส่วนหนึ่งของธรรมชาติและไม่มีหลักประกันว่าทำดีจะทำให้คุณได้รับสิ่งดีเสมอไป เครียดเลยเครียดเลยดิแล้วที่เขาบอกทำดีได้ดีคืออะไรคะทำดีได้ดีคืออะไรทำไมหนูไม่ได้อะไร นะคะงงค่ะก็เพราะว่าทำดีมันดีอยู่ในตัวของมันแล้วไงมันเป็นความสุขที่คุณทำแล้วคุณได้ณตรงนั้นเลยอย่างที่เขาพูดเมื่อกี้ไงว่ามันอยู่ณจิตปัจจุบัน เอานึกว่าทำดีจะได้ของขวัญ ไม่ใช่ว่ะเขาบอกว่าคนชั่วอาจประสบความสำเร็จในวัตถุแต่สิ่งที่เขาสูญเสียคือ ความสงบภายในจิตใจ ซึ่งมีค่ามากกว่าสิ่งภายนอกอันนี้เรื่องจริงเธอคิดว่า คนที่ทำชั่วคนที่โกงคนอื่นคนที่ทำร้ายคนอื่นมึงว่าเขานอนหลับเต็มอิ่มปะ ในทุกๆวันมันสบายใจไหมในทุกๆวันเธอคิดว่าลึกๆแล้วเขาสบายใจไหมอย่างน้อยอีดอกวันนี้ทำดีเป็นคนดีไม่ไปทำร้ายใครอย่างน้อยสบายใจแล้วเว้ยเราไม่ได้เป็นคนเหี้ยไปทำร้ายคนอื่นและเราจะไม่โดนผลการกระทำนั้นกลับมาตำรวจไม่จับเรา เราไม่ต้องรอขึ้นศาลเราไม่ต้องรอไปไกล่เกลี่ย แต่คนชั่วเวลาทำชั่วไปแล้วทำร้ายคนอื่นไปแล้วมันต้องได้รับผลการกระทำกลับมา ในบางคนนะคะหรือถ้าไม่ได้รับจิตใจข้างในลึกๆอ่ะ มันก็ต้องมีคิดปิ๊งแวบและมันไม่ได้สงบ นะคะฉันเคยอ่านหนังสือ As a Man Thinketh นะคะถูกออกชื่ออ่านถูกหรือเปล่าไม่รู้เขาบอกว่าจริงๆคนมาบอกว่าคนดีทำดีแล้วไม่เห็นจะรวยเลยทำไมชีวิตเขาไม่เห็นดีเลย คุณวัดจากภายนอกไงว่าทำดีแล้วแม่งต้องเป็นคนรวยแม่งต้องเป็นคนดีซึ่งจริงๆแล้วไอ้คนรวยเนี่ยมันไม่ได้เท่ากับคำว่าเป็นคนดีเว้ยและไม่ได้เท่ากับคำว่าเป็นคนเหี้ยด้วยคนรวยหรือคนที่มีชีวิตดีภายนอกเนี่ยเขาคงมี mindset อะไรบางอย่างที่ทำให้เขาอะเจริญเติบโตทางด้านของวัตถุ ทางด้านของหน้าที่การงานมันคงต้องมีอะไรบางอย่างเขาอาจจะวางแผนทางการเงินเขาอาจจะวางแผนทางธุรกิจเป็นเขาอาจจะดูรายรับรายจ่ายแผนชีวิตของเขาอะ ออกมาได้ดีแล้วเขาอาจมี skill อะไรบางอย่างที่ทำให้โลกซื้อเขาอะที่เขาให้ value กับสิ่งที่โลกต้องการ ซึ่งไม่ได้หมายความว่าเขาเป็นคนดีถูกปะซึ่งคนดีบางคนอาจเป็นคนดีจิตใจดีมากรักเพื่อนมนุษย์สุดๆ แต่เขาก็ไม่อาจจะไม่ได้มี skill ทางด้านนี้ เธอ get ไหมมันทำให้เขาอาจจะไม่ได้เป็นคน success ในโลกของทางวัตถุแต่ก็ไม่ได้บอกว่าสองคนนี้คนไหนมีความสุข น้อยมากกว่ากันเผลอๆไอ้คนรวยอาจทุกข์มากกว่าไอ้คนธรรมดาด้วยซ้ำเผลอๆไอ้คนธรรมดาธรรมดามีชีวิตธรรมดาของมันเนี่ย มันอาจจะสบายใจในทุกๆวันก็ได้หาเลี้ยงตัวเองไปวันๆแต่แบบ ก็ไม่ได้ทุกข์ ขนาดนั้นนะเขาบอกว่าการทำดีคือรางวัลในตัวมันเองเมื่อคุณทำดีคุณจะรู้สึกจากภายในและนั่นคือรางวัลที่แท้จริงการคอยรางวัลจากโลกภายนอกจะทำให้คุณเป็นทาสของความคาดหวังและทำให้คุณทุกข์ฉันบอกเลยว่าเวลาที่เราทำอะไรแล้วเราต้องการเรา expect มันกลับมาเนี่ยมันทุกข์ expectation มันคือความทุกข์ไปแล้วเพราะว่าเราเอาจิตไปฝากไว้กับอนาคต ที่เราไม่รู้แม่งจะได้ไหม มันทุกข์ไปแล้วไงแต่ถามว่าคนเรามันจะไม่ expect อะไรเลยในชีวิต มันก็คงมีบางเรื่องที่เรา expect อะเนาะแต่เมื่อเราไม่ได้มันอะเราก็ไม่รู้สึกว่าตัวเราไม่มีคุณค่าตัวเราไม่ใช่คนดีเราแค่รู้สึกว่าก็ไม่ได้ <laughs> มัน expect ได้แหละแต่มันไม่ได้ก็คือไม่ได้ นะคะไม่ได้เอาสิ่งตรงนั้นมาตีค่าว่าคนดีควรได้รับสิ่งดีมันไม่ได้ก็คือไม่ได้ นะคะฉันมีพี่คนหนึ่งที่ฉันรู้จักเป็นคนที่อันเนี้ยคือคนดีของจริงอันนี้คือดีจริงเลยดีจริงแท้แน่นอนและไม่ได้ expect อะไรเลย แม้แต่คนมันหลอกเขาเขารู้ว่าคนคนนั้นมันหลอกเอาเงินเขานะ เขารู้ทั้งรู้นะ แต่เขาก็ให้เขาเป็นคนชอบให้คน นะคะนี่ขออนุญาตเล่าเลยเหมือนเขาตอนเด็กๆตอนที่เขาไม่มีเงินน่ะ พระให้ข้าวเขากินเขาไม่มีเงินนะแต่เขาไปทำบุญด้วยอะไรสักอย่างนึงแหละแล้วจากนั้นพระก็ให้ข้าวในบาตรเขากินจากนั้นเขาก็เลยแบบฝังมาตลอดว่า ฉันต้องให้คนให้คนให้คนทีเนี้ยบางทีนางให้จนแบบบางคนก็ take advantage กับนางแต่ฉันถามนางว่าพี่แล้วพี่ไปยอมให้เขา take advantage ทำไมให้เขาเอาเปรียบทำไมนางก็บอกไม่เป็นไรหรอกให้เขาไปเถอะยิ่งให้ก็ยิ่งได้ ฟังเหมือนตลก ฟังเหมือนแบบพี่คิดอะไรของพี่อ่ะ กูก็ตัดสินเขาเหมือนกันนะว่าทำไมถึงคิดแบบนี้ มึง แต่เขายิ่งให้ยิ่งได้จริงๆ เขารวย เขาแบบคนรักเขาอะเยอะมาก และกูเชื่อว่าผลบุญที่เขาให้คนอะเยอะๆแบบนี้มันทำให้เขาได้เจอคนในสังคมที่จะไม่มาเอาเปรียบเขาได้ แต่เขาไม่ได้มาแบบโดนหลอกซ้ำๆซ้ำๆซ้ำๆอะไรอย่างนี้หรอก ฉันก็แค่รู้สึกว่าถ้าให้ไหวเธอก็ให้ ก็แค่นั้น แต่ถ้าไม่ให้ไม่ไหวไม่อยากให้ก็ไม่ต้องให้ ง่ายๆมากเลยนะคะ ฉันไม่ได้เล่าเรื่องนี้เพื่อบอกให้เธอต้องไปให้ตัวเองจนหมดตัวหมดเนื้อหมดตัวก็ไม่ใช่ แค่จะบอกว่าบางทีเนี่ย ความดีมันดีอยู่ในตัวของมันเรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วมันจะย้อนกลับมาในรูปแบบไหนเนี่ย เดี๋ยวมันก็คงย้อนกลับมาเองแหละ โดยที่เราไม่ได้ตั้งตัวและไม่ได้ expect มัน นะคะ มุมมองของโอโชนะคะ เขาบอกว่าอย่าทำดีเพราะหวังผล จงทำดีเพราะมันคือธรรมชาติของคุณ ก็ถ้าจิตมันดีอ่ะ จิตอยากทำดีอ่ะ เราก็จะทำมัน เหมือนจิตคนอยากกตัญญู มันจะกตัญญูโดยธรรมชาติ ไม่ต้องมีศีลธรรมมาบอกให้คุณต้องกตัญญู คนรักเราเลี้ยงดูเรา คนให้อาหารเรา คนห่วงใยเรา ธรรมชาติของเราคืออะไรคะ คือให้เขากลับ คือเมตตาเขากลับ ในวันที่เขาเดือดเนื้อร้อนใจอะไร มันก็คือมิตรภาพดีๆต่อกัน เรารู้สึกว่าเนี่ยคือธรรมชาติของมนุษย์ โดยไม่ต้องให้ใครมาบอก ให้สังคมมาบอก ให้ศาสนามาบอก มันเป็นเรื่องปกติ แล้วเขาบอกว่าโลกเนี่ยนะคะ โลกไม่ได้ยุติธรรม และไม่จำเป็นต้องยุติธรรม เจ็บปวดเลย เจ็บปวดเลย เจ็บปวดเลยนะคะ เพราะจริงๆแล้วเราจะหาความยุติธรรมจากอะไรได้ด้วยเหรอ เราเหมือนจะมีความยุติธรรมในคอร์ต ในศาล แต่กูถามหน่อยว่าศาลยุติธรรมจริงๆหรือเปล่า แล้วยุติธรรมมันมีจริงๆหรือไม่ ในความเป็นจริง ความแฟร์ ในธรรมชาติในโลกอะ ซึ่งบางทีบางอย่างที่มันไม่แฟร์กับเรา มันอาจจะมีก็ได้ ก็ไม่บอกว่ามันมีหรือไม่มี แต่สุดท้ายแล้วอะ เราไปค้นหาอยากได้มันอะ แล้วมันต้องเป็นแบบนี้แบบนี้กับเรา 1 2 3 4 มันต้องแฟร์แบบนี้ มันเป็นไปได้ไหม แต่ความแฟร์มันอาจจะเป็นรูปแบบอื่นก็ได้ มันอาจจะเกิดขึ้นไม่แฟร์กับเธอ ไม่ยุติธรรมกับเธอ เพื่อให้เธอได้ไป เรียนรู้อะไรบางอย่าง แล้วไปเจอสิ่งใหม่ก็ได้ เราไม่รู้เลยว่าจักรวาลทำอะไรข้างหลังเราอยู่ เก็ตไหม บางทีมันอาจจะแบบทำไมวะ ทำไมสิ่งนี้ต้องเกิดขึ้นกับกู สุดท้ายมันต้องเกิดกับมึงเพื่อทำให้ชีวิตมึงดีขึ้นหรือเปล่า ก็ไม่รู้นะคะ ทำดีแล้วอาจไม่ได้ดีในทางวัตถุ แต่คุณจะพบความสงบภายในใจนะคะ โอโชเขาบอกมาอย่างนี้ แน่นอนอันนี้สรุปให้เลยนะคะ แล้วก็ความสุขที่แท้จริงไม่ได้มาจากรางวัล แต่มาจากการมีสติ และความเข้าใจอย่างแท้จริงนะคะ หวังว่าคลิปนี้จะ ทำให้คุณคนดีทั้งหลาย ที่อยากได้ดี ได้รู้ว่าจริงๆความดีมันอยู่ณปัจจุบันของคุณเสมอ นะคะแล้วก็ดิฉันชื่นชมการเป็นคนดีของคุณทุกคนแต่ทุกน้อยที่สุดคือทุกที่ไม่คาดหวังนี่แหละ นี่แหละ นี่แหละเป็น challenge เป็นเกมให้เล่น นะคะ นี่คือน้องแก้วแมวนะคะสั่งซื้อได้ปึ้งนะคะ แมวนี้เป็นแมวที่ดีไหมดีหรือไม่สุดท้ายแล้วคำว่าดีกับไม่ดีอ่ะ มันเป็นแค่โลกเราตัดสินเท่านั้นแหละจริงๆแล้วมัน มองทุกอย่างให้เป็นค่ากลางให้หมดชีวิตจะมีความสุขมากขึ้นเพราะเราไม่ได้ไปตัดสินว่าดำขาวดีไม่ดี ใช่ ไม่ใช่ถูกผิด นี่คือตัดสินแบบโลก นี้สิ่งนี้แหละทำให้เราเป็นทุกข์ มากๆเลย นะคะใครอยากฟังเนื้อหาเกี่ยวกับอะไรก็คอมเมนต์กันได้นะคะหรืออยากคอมเมนต์เกี่ยวกับว่าฟังแล้วคุณได้รู้สึกได้ เข้าใจอะไรมากขึ้นหรือคุณเคยมีพฤติกรรมการเป็นคนดีแล้วอยากได้ดีผิดหวังอะไรอย่างนี้ลองมาแชร์กันดูนะคะเราเป็นเพื่อนกันนะคะฉันชอบนั่งอ่านแล้วพอนั่งอ่านแล้วฉันจะได้ไอเดียใหม่ๆในการคิดคอนเทนต์อะไร feel นี้ นะคะ ถ้าใครนะคะอยากสนับสนุนคลิปพี่มะเขือนะต้องบอกเลยว่านี่แหละเป็นคนดีแล้วมันไม่ได้เงิน <laughs> อีกอย่างหนึ่งคือการเป็นคน ทำคอนเทนต์ที่มีสาระดิฉันต้องเข้าใจค่ะว่าเงินมันน้อยนะคะบางทีมันก็แบบไม่ได้อะไรเท่าไหร่ดิฉันเลยมานั่งขายแก้วนี่ไงบางทีเราก็จะไปโทษโลกใบนี้มันไม่แฟร์เฮ้ยของดีๆมีประโยชน์สาระแม่งไม่มีคนสปอนเซอร์เลยว่ะเราก็ไปโทษโลกไม่ได้ เพราะคุณต้องรู้ว่าโลกมันขับเคลื่อนด้วยอะไร นะคะความรู้เป็นสิ่งที่ ไม่ใช่ทุกคนอยากได้กัน นะความสนุกต่างหากที่คนอยากได้แต่บางทีความรู้อะไรแบบเนี้ย หรืออะไรที่มันเป็นสาระอาจจะหนักสำหรับใครบางคนแล้วมันไม่ได้แมสสำหรับทุกๆคนฉันเข้าใจนะคะก็ยังไงขอบคุณทุกคนที่สนับสนุนช่องนี้นะคะแล้วก็ใครอยากช่วย <laughs> เป็นค่า ทำบุญไม่ใช่ทำบุญตัดต่อ <laughs> ค่าตัดต่ออะไรอย่างนี้นะคะค่าหาข้อมูลคอนเทนต์ของดิฉันค่านั่งตากแดดพูดของดิฉันนะฉันชอบแดดนะคะแต่ว่าถ้าคุณอยากจะ support ดิฉันนะคะก็บริจาคกันเข้ามาได้เขินยังเลยมาขอรับบริจาคจอก แต่ก็นะถ้าแบบบางคนแบบซื้อแก้วมันราคามันจึ้งเกินไปแล้วอยากสนับสนุนพี่มะเขือจริงๆเนี่ยตรงนี้ได้เลยนะคะยังไงก็ขอบคุณทุกคนมากค่ะบ๊ายบายนะคะคนดีคนดีทุกคน